ไตไก่ จะเอาไปต้มจ้ะ ต้มให้ไปเปื่อยแล้วก็นั่งเคี้ยวเล่นจ้ะ ถ้าต้มไม่เปื่อยแล้วเคี้ยวไม่ไหวจ้ะ ฟันไม่ค่อยดี อายุมากแล้ว ไม่เหมือนตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กชอบกินมากๆเลยจ้ะไตไก่ แต่คุณยายไม่ชอบให้กินจ้ะ คุณยายบอกว่ากินแล้วมันจะดื้อด้านจ้ะ แต่ว่ามาอยู่เมืองนอกคุณยายอยู่ไกล ตอนนี้ก็เลยกินได้จ้ะ กินทีเป็น2 กิโล สามีไม่ชอบกินด้วยหรอกจ้ะ นำไตไก่ไปล้างก่อนนะจ๊ะ และค่อยเอาไปต้มจ้า ล้างเสร็จแล้วจ้า แต่ก่อนจะนำไปต้มต้องใส่พวกนี้ไปก่อนนะจ้า สมุนไพรจ้า ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็ตะไคร้ ใบเตยใส่ไปด้วยจ้า แล้วก็หัวข่า ใส่พร้อมกันไปเลยนะจ้า ใส่ไก่คนอไปครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่เกลือ เกลือส้มมีเกลือป่น เกลือเม็ดก็ได้นะจ๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำเปล่า 500 ml จ้ะ แล้วก็เปิดไฟ ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งมาดูกันนะจ๊ะ เคี่ยวมาได้1 ชั่วโมงแล้วล่ะจ้า ดูสิ คิดว่าคงใช้ได้แล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวปิดไฟ ตักขึ้นแล้วก็ได้เยอะอยู่จ้า คงได้กินหลายวันอยู่ เก็บใส่ถุงเล็กๆเอาไว้ เข้าตู้แข็งจ้ะ เวลากินก็เอาออกมา ทีละอันสองอันสามอันนั่งเคี้ยวเล่น แล้วก็ใส่ลาบไก่จ้ะ หั่นบางๆใส่ลาบไก่ น้ำซุปของเขา หอมมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยว พอเย็นแล้วก็บรรจุถุงแบบนี้แหละจ้ะ ได้6 ถุง 2 กิโล ไตไก่ เดี๋ยวจะเอาเข้าตู้แข็งเลยจ้า